สวัสดีครับผมอยู่กับผมวานนท์นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Zone4 เช่นเคยนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาโชว์เซตแคสที่ใส่นะครับในตัวว่าทำไมถึงได้มี status ได้มีความรุนแรงขนาดนี้นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยดีกว่า status นะครับผมฮิต 3,200 นะครับมา ชิ้นแรก บวก10 All Attack 150 นะครับผมเป็นผมวันแม่นะครับ เป็นผมของ หมวกวันแม่นะครับ ชิ้นต่อไป เสื้อวันแม่นะครับผมบวก10 อ151ครับยัดบวก11เหลืองโอ้โหเป็นไงแต่ละชิ้น นะครับต่อไปนะครับผมกางเกงวันแม่นะครับบวก10อ127นะฮะ หัวลีนะครับผมบวก10อ70นะของแพงไม่กล้าตีเยอะ ต่อไปก็แหวนแมวนะบวก10อ118ครับ ยัด11เหลืองเหมือนกัน น้ำเต้าบวก10อ70นะเพราะว่าพี่จามเขาตีไปแตกหลายอันมาก อันนี้ รองเท้านะครับผมบวก10อ105ครับก็คือเรียกว่าอ100ทุกชิ้น ถุงมือนะครับผมบวก10อ100ครับแล้วก็ตามด้วยหน้ากากเสือหน้ากากทองนะครับผมบวก9อ62เดี๋ยวจะตีบวก10ไปเร็วๆนี้ ครับผมทั้งหมดนี้ก็ได้ที่ 3,000 นะ ผมว่าเราไปหาบวกไปหาชกคนกันเลยดีกว่านะครับผมไป Let's go ห้องแดง เชื่อไหมว่าผมเป็นคนเล่นห้องแดงที่แบบไม่ค่อยเก่งมากๆอ่ะชอบโดนคอมโบแบบชุดเดียวตายอ่ะ <laughs> ถึงจะตีเขาแรงจริงๆแต่ไม่ค่อยได้ต่อยอ่ะ แต่ก็อยากเล่น แต่ห้องนี้มันรอนานมากอะจริงๆงั้นเดี๋ยวผมขอออกไปเล่นห้องธรรมดาแล้วกันนะครับ มี overload ทั้งทีอีคุ้ม ห้องนี้แหละไป Let's go เอาแล้วครับผมเป็น4-4นะครับ โอ้ โอ้ผมอะไรเนี่ยอ๋อเพื่อนทีมนะเราเลยอีไม่ได้ เตะ ชุดเดียวพอครับแค่จับซ้ายจับซ้ายนินจา โอ้โห combo double KO โหโดน E ไม่เป็นไรนะคิดว่าเราเก็บเกรดแล้วมีถุงมือดูดมานาด้วย อยู่ใสอยู่ใส อยู่ใส จับ เฮ้ยคนนี้เขายัดลูกแก้วเขียวอ่ะเขาเล่นสายถึก อยู่ใส ดูดมานาอี โอ้โหโดนตัวเดียวแต่ไม่เป็นไรได้มานาเข้ามาอี โอ้ยได้อีสองรอบ อีอ้าว ตัวที่3เบ้าครับผมอีไม่โดน ซ้ายดีโห คือแบบซ้ายเอสนี่คือแบบโหดมากอะบอกเลย คือฮีท3,200อะคือซ้ายเอสยังไงก็ตายซ้ายเอสยังไงก็ตายอะ แฟนตาซีเคโอแล้วครับ โอ้ยสไลด์ไม่ทัน ดีเลย์จัดเลยนะ เซิร์ฟเหมือนจะแหลกๆเพราะเขาตายไปตั้งนานแล้วอะ โอ้ดูดิปิงแดงกันหมดเลย โอ้โหโดนหงอคงหวดเขาที่หน้า ไม่ไหว ได้ระเบิดครับได้ระเบิด2ลูกเอามาทำไม ตอนนี้ที่1ก็คือยังเป็นฉันน่ะ โดนอีตายอีกแล้ว พักหลังเริ่มตายโง่แล้ว สกอร์นำอยู่1แต้ม21-18ละนำอยู่ หาช่องจังหวะดีๆแล้วก็หาจังหวะอี โยนระเบิดวัน1เม็ด ที่1ก็ยังเป็นเราครับ ไอตัวนี้เหมือนมันไม่เล่นแล้วอ่ะอี โอ้ triple KO เริ่มพักนี้เริ่มแบบทำแต่คลิป overload แล้วครับใครมีชุดอะไรให้รีวิวนะครับผมจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเซตอะไรให้ใส่ทำคลิปนะครับผมก็สามารถติดต่อทาง Facebook นะครับผมหรือแฟนเพจ1 น Channel นะครับผมจะทิ้งไว้ช่องล่างใต้คลิปนะครับขอบคุณผู้ใหญ่สปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านด้วยนะครับ มาลุยต่อ30วิสุดท้ายละ อุ้ยตกวันที่3ต่อเวลาแม่งเลย อีเนี่ย2ตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่อี มานาเราเต็มแล้วเรามีดูดมานามาเมื่อกี้ ไอตัวเนี้ยอี ตัวที่ผมหมั่นไส้ที่สุดเลยใส่เซ็ตเขียวใช่ไหมใส่เซ็ตถึก ที่8วิสุดท้ายครับ อีโอ้ เขาเพิ่งเกิดแม่งดีเลย อีโดนละโดน3ก็ที่1ก็คือยังเป็นเราครับ จบละ หมดละหมดโควต้าอี น่าจะจบสกอร์นี้ครับผม57ตาย8โอ้ เซิร์ฟยังแหลกกัน นะครับผมก็ใครมีเซตไหนเซตอะไรใส่พวกชิโนบิพงไพผสมนะครับผสมเก่าก็สามารถติดต่อมาสปอนให้ทำคลิปได้นะครับ โอเค นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาโชว์ status ของชุด cast นิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ลง PVP นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผม หรืออยากจะให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe และ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย